สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ ที่ Puk Pik อยากจะมาพูดถึงนะคะ ก็คือในเรื่องของตัว Fund Password นะคะ หรือว่าบาง Exchang เนี่ยอาจจะเรียกเป็น Trading Password นะคะ Funding Password นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งบาง Exchang นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เวลาเราจะทำการกดซื้อขายเนี่ยมันจะเรียกหาตัว Fund Password นะคะ บางที่เนี่ยก็จะเรียกเป็น Trading Password ซึ่งตรงนี้นะคะมันสำคัญยังไงนะคะ ก็คือหลักๆเนี่ยในความหมายของมันนะคะ Fund Password เนี่ยก็คือจะเป็นรหัสนะคะที่แตกต่างนะคะกับรหัส login เข้ามาใน Account นะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะยังมึนงงนะคะ แล้วก็มีคำถามนะคะว่าเราเนี่ยจะนำรหัสตรงนี้นะคะมาใส่ได้ยังไงนะคะ ก็คือเริ่มมาจากการ login เข้ามาในระบบนะคะ แล้วเราไปที่การตั้งค่านะคะ บาง Exchang เนี่ยก็จะมีเฉพาะตัว Google Authent นะคะ บาง Exchang นะคะ ก็จะมีตัวที่ให้เรานะคะบังคับนะคะกรอกตัว Fund Password นะคะ Trading Password หรือว่า Funding Password ตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะใช้นะคะก็ต่อเมื่อเนี่ยเวลาเราไปทำการตั้งค่าแล้วนะคะ เราจะใช้เมื่อทำการซื้อขายหรือว่าถอนสินทรัพย์นะคะ มันจะเรียกหาตัวรหัสตรงนี้นะคะ ซึ่งข้อดีของตัว Fund Password ตรงนี้นะคะ ก็คือสมมุตินะคะ เกิดแฮกเกอร์เนี่ยได้รหัส login ของเราเข้ามานะคะ แล้วก็จะทำการซื้อขายเหรียญของเรานะคะ สิ่งที่เขาจะต้องมีก็คือตัว Fund Password ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราจะทำการส่งซื้อขายเนี่ย ถ้าเราไปตั้งค่า Fund Password เนี่ยก็จะเป็นรหัสอีกคนละชุดหนึ่งที่เราใช้ login เข้ามานะคะ ก็จะเป็นการป้องกันนะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่ถูกแฮ็กนะคะนำเหรียญหรือว่าสินทรัพย์ของเรานะคะไปทำการขายนะคะ หรือว่ากรณีที่เขาเรียกว่าจะทำการถอนนะคะมันก็จะเรียกหาตัว Trading Password หรือว่า Fund Password นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งข้อดีนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่สร้างความปลอดภัยนะคะ เพิ่มมาจากตัว Google Authent นะคะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยหากใครนะคะไม่ได้ทำการตั้งค่าไว้นะคะ จะเป็นแบบไหนนะคะจริงๆแล้วในส่วนของตัว funding password เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอยากจะให้ระบบบัญชีของเรามีความปลอดภัยเพิ่ม มากน้อยนะคะเพราะว่าตรงนี้เองนะคะหากเราทำการตั้งค่าไว้เนี่ย ก็จะมีในเรื่องของความยุ่งยากนะคะจริงๆ Puk Pik มองว่า มันก็จะเป็น ในส่วนของขั้นตอนเพิ่มมาอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะอย่างยกตัวอย่างนะกรณีที่เราไม่ได้ทำการตั้ง trading หรือว่า fund password ไว้เนี่ยเวลาเราส่งคำสั่งซื้อหรือว่าคำสั่งขายเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะคะแต่กรณีที่เราตั้งค่าตัว trading หรือว่า fund password ไว้นะคะเวลาเราจะส่งคำสั่งซื้อขายเนี่ยเราจะต้องนำรหัสนั้นนะคะนำมากรอกใส่นั่นเองนะคะซึ่งตัวปกติอยู่แล้วนะคะในส่วนของตัว password ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคนละชุดกับ password ที่เราใช้ login เข้ามานะคะแล้วก็ตัว trading password หรือว่า fund password เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันอยู่ 6 ตัวนะคะในการ ที่เราจะทำการกรอกเข้าไปนะคะกรณีนะคะที่ใครนะคะเข้าไปทำการตั้งค่านะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะลืมนะคะเราก็สามารถเข้าไปที่หน้า setting นะคะของตัว Exchang นั้นๆนะคะที่เรา ใช้บริการอยู่นะคะก็สามารถเข้าไปทำการกดลืมรหัสนะคะเหมือนเรากดลืมรหัส login แบบนี้ได้เลยนะคะก็ไม่ยากนะคะหรืออาจจะติดต่อ support ของทาง Exchang ที่เราใช้บริการนะคะซึ่ง Puk Pik นะคะก็เชียร์นะคะสำหรับ ตัว Fund Password ตรงนี้นะคะหากใครยังไม่ได้มีการตั้งค่านะคะก็ลองไปที่ Exchang ของเพื่อนๆนะคะกดตรง Setting นะคะแล้วก็เช็คดูว่า Exchang ที่เราใช้งานนะคะมีในส่วนของตัว Fund Password หรือเปล่านะคะหากมีนะคะก็ไปทำการตั้งค่านะคะเพื่อความปลอดภัยของบัญชีเรานะคะแล้วก็หากใครนะคะที่ลืมรหัส password นะคะตรงตัว Fund Password ตรงนี้นะคะก็สามารถทักสอบถาม Support ได้เลยนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไปตั้งค่าไว้นะคะแล้วก็ลืมนะคะทักมาหา Puk Pik ตรงนี้นะคะ Puk Pik ไม่สามารถช่วยได้นะคะแต่จะมาบอกว่าข้อดีของการที่มี Fund Password นะคะก็คือเวลาเรากดซื้อขายหรือว่าถอนสินทรัพย์เนี่ยเรามีรหัสนี้ช่วยเป็นเกราะป้องกันอีก ชั้นหนึ่งนะคะก็จะทำให้บัญชีของเราปลอดภัยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Fund Password ก็ มีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือว่าเช็คว่า Exchang ที่เพื่อนๆใช้งานมีไหมนะคะก็หากมีนะคะก็ไปตั้งค่าไว้นะคะเพื่อเขาเรียกว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะของบัญชีเรานะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีค่ะ